เอาข้าวเม่ามาให้ยายกิน
ไก่ไก่
เอาใส่ได้หลายกว่านี้แน่
ไม่เกิน
กินบ่เบิด
เนื้อเบิด
เอากินบ่เบิดก็เอาใบนี้เลยซะก่อนเอา
อืม
เดี๋ยวจังเทใบยาย
เห็นบ่ยาย
เอากินเอาซิมซิม
อืม อ้าว
เอากิน
อืม
แซ่บบ่
ก็
ข้าวเม่าอ่อนๆหวานๆเอามาให้ยายกิน
เอาซิมเนี่ย
อืม
นั่นยายพร้อมกิน บุ้ยแซ่บอยู่บ่ยาย
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
นั่นยายว่าแซ่บแซ่บ
เอออ่อนเนาะยายเนาะเขาจะเฮ็ดใหม่ๆนั่นเนี่ย
ข้าวเม่าเฮ็ดใหม่ๆได้ยาย
แต่วันหน่อยนั่นดี
อืม
อืม
ผวนยายยายกินข้าวห้องกะแล้วกับแกงเห็ดบางในพี่น้อง
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกย่างดีได้นี่
อืม
นี่นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆแกงเห็ดปวก นี่ยายก็กินข้าวกับแกงเห็ดปวกกับปะนานอืม
อืม
นี่ซื้อข้าวเม่ามาให้ยายกิน
กินกินน้ำกัน
เออจะจะกินแซ่บอยู่บ่แม่ยาย
อืมกินแซ่บ
โอ้
เอา
อยู่
โอ้ข้าวเม่ากะแซ่บอืม
กินซิมเขามากินเบิ่งกันดูกินให้มันเตือนเบิ่ง
เออ
กินข้าวเมาหน่อย
เขาไปหาเห็ดปวกอันหลายๆอยู่บ่เขาอีศูนย์
อืม
ฮะ
อืมอย่างไร
บ่ อืม
แต่คือน้ำมู
ยุบยุบยุบนี่ข้าวเม่าอ่อนๆนี่ยุบยุบข้าวเม่าอ่อนๆอืม
เมาจะเฮ็ดแล้วไหมไหม
เว้ย
เขาตำห้องกะแล้วได้ข่อยไปซื้อนี่
ได้ไปเอามา
อืม
อืม
ตั้งเขาไว้
เขาตำห้องตะแล้วไปมื้อเช้านี่เขาพ่วมตำ
อืมกิน
เออบ่ทันแล้ว
กินซะก่อน
กินด้วยกัน
อืม
เออกิน
กินโลดคนซื้อมาสามกิโลพุ่น
อืม
แซ่บหวานอยู่บ่ เอาอันกุกใส่บักกล้วยเนาะยายเนาะ
บ่
ใส่บักกล้วยเนาะบักกล้วยสุกเนาะ
เฮ้อให้เขาเอาข้าวมาใส่อยู่บ่
อืม
อืมกินจังซี่ล่ะบ่
อืม
อืมเอาข้าวเม่ามาให้ยายกิน
เออเดี๋ยว
อืมยายก็พร้อมกินข้าวกับแกงเห็ดพร้อม กินข้าวเม่าพร้อม
อย่างนี้
แกงเห็ดก็แซ่บบ่แม่ยาย
อืม
อันจะมีแขวอยู่บ่นั่น
อืม
ฮะ
หลุดที่หลุด
นี่เรียลืดเอาบ่
เออ
โอ้
ที่หลุด
อันอันเอาเอายางมัดให้ยายเด้อสีมันสินั่นน้ำสิแข็ง
อืม
อืม ใช่จ้ะ
ยายล้อมแล้ว
ใช่
อืม ข้อยก็บ่ได้มาหาเจ้าจักเที่ย
กิน
ข้อยขึ้นมาเรียกตั้ง
เออเออ
อืม มาเรียกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
เออ
อืม
อยู่กรุงเทพเว้ย
เอออยู่กรุงเทพพุ่นแหล้วข้อย
ไผล่ะจักอยู่
เจ้าจักข้อยอยู่บ่หั่นนี่
กาเยกา
เออ
ฮะไผ
เตียง
แอม
เออแม่มึงเออแม่มึงตัว
เออแม่มึง <laughs> เออแม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
อืม
เออแล้วจื้อได้อยู่เนาะอุ้ยบ่หลงเนาะเจ้าเนาะ
อยู่อยู่บ่
เจ้าบ่หลงเนาะจะจื้อได้เบิดเนาะ
เจออยู่
เจออยู่เตียผู้ใดก่อ
โอ้
ชื่อว่าหยังก่อ